วันนี้นะคะเราพามาดูสัตว์ตัวเล็กน่ารักนะคะ ไม่รู้ว่าที่บ้านเพื่อนๆนะคะ เรียกว่าอะไรกันบ้างนะคะ ลักษณะของขุยจะเป็นแบบนี้นะคะ ชอบอยู่กับพื้นที่ทรายนะคะ ชอบอยู่กับพื้นที่ทรายนะคะ แบบนี้นะ จะเป็นขุยเป็นหลุมเหมือนกลวยนะคะ รูปลักษณะจะเป็นเหมือนกลวย เดี๋ยวเรามาดูน้องกันค่ะ ว่าหน้าตาจะน่ารักขนาดไหนนะคะ อันนี้มาแล้ว อันนี้นะคะ เวลาที่น้องเจอคนนะคะ น้องก็จะนิ่งแบบนี้นะคะ น้องไม่ได้ตายนะคะ น้องจะนิ่งแบบนี้นะคะ ที่บ้านเพื่อนๆเรียกว่าอะไรกันบ้างคะ